ค่ะ พอได้ครบ สิบแปด ลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะจบเสี้ยวหนึ่งค่ะ โซ่สามแล้วก็ X ลงไป ที่โซ่ที่ห้านะคะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มขึ้นหลักหนึ่ง สอง สาม ขึ้นหลักที่โซ่ที่สามเนี่ยนะคะ จบงานแบบนี้ค่ะ จบงานเป็นครึ่งเสี้ยวนะคะ เช็ค สิบแปด ลายค่ะ ของอันนะคะ ลายที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นติ่งเนี่ยนะคะ เสี้ยวหนึ่งค่ะ แล้วก็ลายที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ พอได้ สิบแปด แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมเสี้ยวหนึ่งอะนะคะ ที่จะมาชนกันตรงข้างหน้าเนี่ยนะคะ ค่ะ พอสับปะรดจะมาชนกันตรงข้างหน้า ดอกนี้จะลูกนี้จะแบ่งครึ่งอะนะคะ ชิ้นหน้าที่เป็นผ่าหน้าเนี่ยนะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาแถวที่สองค่ะ ขึ้นโซ่สามค่ะ